สวัสดีครับ คลิปต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นคลิปท่าดิบในเพลงรอวันเธอว่างนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันนะครับ เต้นทั้งหมด สี่ ทิศ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากข้างหลังก่อนนะครับ ถอยขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ก้าวซ้ายขึ้น ห้า หก เจ็ด และ แปด อันนี้คือชุดแรกนะครับ ชุดที่สองนะครับ ออกนิวยอร์กข้อมือ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เทิร์น ห้า หก เจ็ด และ แปด ชุดที่สอง สี่ จังหวะสุดท้ายนะครับ เราจะหันไปทิศที่เราจะเต้นนะครับ ก็คือทิศที่สองนั่นเอง ชุดที่สามนะครับ เราใช้ใช้เอวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เบิ้ลนะครับ ห้า และ หก เจ็ด และ แปด นะครับ เดี๋ยวขอ หนึ่ง สอง สาม นะครับ พร้อมนะ ชุดแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ชุดที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง ชุดที่สาม เอว หนึ่ง สอง สาม สี่ เบิ้ล ห้า และ หก เจ็ด และ สาม เรามาดูชุดสุดท้ายนะครับ ชุดที่สี่ เราจะชาเซ่ออกด้านข้าง หนึ่ง และ สอง สาม และ สี่ แตะด้านหน้าใช้ อ่า ใช้ปลายเท้านะครับ ห้า หก แยก เจ็ด ชิด แปด ดูสี่จังหวะสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะดูชุดสี่นะครับ หนึ่ง และ สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบนี้นะครับ ผมจะรวมทั้งสี่ชุดแล้วก็สี่ทิศเลยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก เจ็ด และ สาม หนึ่ง และ สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ฝ่าย หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก เจ็ด และ สาม หนึ่ง และ สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ถอย หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก เจ็ดและสามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดสี่ไปหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและหนึ่งหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและสองหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและสามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดสี่ ครบแล้วนะครับทั้งสี่ชุดด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับ